เอาละเราเจอกันอีกแล้วนะพี่ดีเจ คราวนี้เขาน่าจะได้งานทำนะฮะ และเขาก็จะมาเป็นลูกค้าประจำของเราแล้ว โอเค ผมจะได้ของขวัญนี่ได้มาแล้วฮะ แล้วก็มาดูกัน ไม่ได้เหมือนเดิมนะ <laughs> อาจจะเป็นบั๊กโอเคช่างอะไรครับ เอาไปผมก็ไม่ได้เอาไปเปิดฟังเลยครับ ของงั้นแหละ ก็โอเค เรามาเปิดร้านกันต่อดีกว่าครับอันนี้ราคานี้ ได้อยู่ครับน้ำเต็มตรงนี้นั่นเต็มโอเค เปิดร้านกันต่อครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนอัปเกรดดีกว่าตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 1,700 นะครับ skill อ๋อนี่ครับ เพิ่ม XP ให้ตัวละครเรานะครับจะได้แบบเพิ่ม rank เร็วๆโอเคปลดล็อกมาครับ ในฝั่งส่วนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมีแค่ไอ้ ลดราคาของใน shop เรานะฮะ ถึงที่ร้านค้าที่เราจะไปซื้อ นู่นนี่นั่นนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ ที่กำจัดโคลนเหรอ ยังดีกว่า เดี๋ยวรออัปเกรดแล้วก็ตะกร้าเฮ้ย300ตะกร้าเล็ก แล้วก็มีชั้นวางครับชั้นวางว่ายังไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ มันเหลืออะไรตอนนี้ งั้น เฮ้ยเดี๋ยว ป้ายหน้าร้านผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> 500หรอ ขอรอเปลี่ยนทีเดียวเลยดีนี่เลยป่ะ 1,400โอเคงั้นขอป้ายใหม่มาแล้วกันนี่ ป้ายสีนี้มันจะไม่เข้ากับตรงสื่อเราหรอ700โอเคเราไปอัปเกรด เครื่องซักผ้าดีกว่า ผมอยากได้เครื่องซักผ้าแบบธรรมดา200เลยนะ ก็เอามาสัก5เครื่องครับ นี่ผมว่าไอ้เครื่องนี้มัน ใช้เยอะหรือเปล่า ไอ้เครื่องซักผ้าธรรมดา รู้สึกควรจะซักเยอะนะครับ แต่มีคนโทรมา รับหน่อยครับ เราต้องการติ๊กเกอร์นะครับ โอเคขอบคุณครับ รับสายแล้วก็ไป สั่งครับ โอเค เราเดี๋ยวผมเอานี้ขึ้นก่อน มา โอ้โหเครื่องซักแบบใหม่5เครื่องนำๆครับ แล้วก็เอา <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยติดแวะ ไปเตะ ส่วนมากเขาซักเครื่องไหนก่อนอ่ะ ผมอยากเอาไว้ข้างล่างแหละดีงั้น มานี่แล้วก็ นี่วางบนแล้วก็กดออกมานี่ มันต้องใช้เป็นสูตรไปครับ เราจะไว้แถวล่างวะ ยังไงดีเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เฮ้ย อ๋อได้รับของแล้วเดี๋ยวนะนี่เครื่องซัก งั้นก็ไว้ฝั่งนี้อีก นี่ เครื่องใหม่ไปวางแล้ว Delivery ลงมาเร็ว หนึ่งตะกร้าโอเคเดี๋ยวเขา เคลียร์ไปครับ <laughs> เครื่องพังฝั่งนี้ก็มีลืมดู แล้วก็เดี๋ยวนะ เอาเครื่องนี้ออกมาแล้วก็ เฮ้ยมัน ผิดสูตรเมื่อกี้ โอเคแล้วก็เอา มันต้องวางให้เครื่องขาวข้างบนด้วยอ่ะ เอ้า ทำไมนี่วางไม่ได้ เฮ้ย ทุบไม่ทัน <laughs> ว่าแล้วได้เสียงอะไรวะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง มีคนทำเสื้อ ผมต้องไล่วางใหม่หมดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมตัวนี้วางไม่ได้ งั้น เอาไอ้นี้ออกก่อน มานี่แล้วก็นี่วางบน แล้วก็อันนี้ออกมา แล้วก็ วางนี่ก่อน เอ้ามันวางไม่ได้ มันชี้กันเกินไปเหรอ ว่าใช่เลย ขยับใหม่ ไม่ได้ครับ <laughs> เหมือนกัน โอ้โหวุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ลูกค้าเลื่อนกันหมดแล้ว ใจเย็นเย็น อย่าพึ่ง มันวุ่นวายเกินไป ตรงไหนอยู่เนี่ย เครื่องซักผ้าก็ยังไม่ได้เคลียร์เลย ไอเนี้ยมันน่าจะ อยู่แคบเกินไปอะ แป๊บนึง วางขวางลูกค้าเลย ผมจะเริ่มยังไงดี ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า รอบนี้ได้ครับ โอเค กว่าจะได้ นี่มาแล้วก็นี่วางบนแล้วก็เอานี้ออกมาแล้วก็จะหล่นลงไปแล้วก็วาง นี่ออกมา วางบน นี่ออกมา วางบนเอาละเรียบร้อยครับ เครื่องพวกนี้จะไม่ขายนะครับ จะเอาเข้า โซนข้างในให้หมด นี่ คือผมแบบขาดทุนนะถ้าเอาไปขาย เผื่อแบบลูกค้าเยอะนะครับก็จะได้มา ใช้บริการฝั่งนี้ด้วยโอเค ปล่อยไว้นี่ครับ ที่เหลือผมเดินเคลียร์นี่ก่อน เคลียร์ผ้าพวกนี้ก่อนเดี๋ยวไม่งั้น จะไม่มีใครมาซื้อเอ้ยไม่ใช่ จะ <laughs> ไม่มีใครมาใช้ โอเค เฮ้ยมีคนบอม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยร้านสกปรกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เกือบครึ่งเกือบครึ่งเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าบ่น ว่าร้านเราสกปรก มินิมาร์ทขายดีครับ นี่ พังอีกแล้ว เสื้อสีได้แล้วครับเสื้อสีได้แล้วสีเหลืองเอล จานไป มาแล้วครับมาแล้วเครื่องในพังเครื่องในพัง นี่ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เครื่องใหม่มาซักกี่วิลืมดูเลยฮะ พนักงานเอ๋ยใช้เครื่องใหม่นะอย่าไปใช้เครื่องเก่า เฮ้ยเดี๋ยว กำจัดขนมาครับมันมี quest อยู่ นี่ quest ยิบย่อยครับ นี่เอาได้แล้วครับ50เลย แล้วก็เหลือแค่ขายน้ำครับขายน้ำแร่46ขวด เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเราได้ออเดอร์2เลยเหรอ โอ้โหสุดจัดครับ พนักงานทำงานเร็วมากครับ รถหน้าบ้านโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ร้านเกือบจะปิดพอดี <laughs> อ๋อมันจะเป็นตะกร้าเดียวครับมันเลยแบบเร็วอะ ไปพี่มีรถหน้าบ้านนะ แล้วก็อย่างนะคือผมอยากอัพไอ้นี้ด้วยอะ อัพไอ้เครื่องหยอดเหรียญอะ รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแรง6หรือเปล่านะครับ มันจะได้เนี่ย เครื่องแบบใหม่อ่ะคือผมรอเครื่องแบบใหม่อยู่นะฮะ เราจะเพิ่งซื้อ ไอ้เครื่องที่มัน คือผมไม่อยากข้ามขั้นแค่แบบ เครื่อง2เครื่องเครื่อง2ระดับหรือระดับเดียวอะไรเงี้ยคืออยากข้ามให้มันสุดไปเลยครับให้มันสุดๆไปเลย ไม่งั้นเราจะเสียตังค์แบบไปฟรีๆก็คือเอามันมาขายแล้วก็ขายแบบ มันก็ไม่ได้ครึ่งราคา กำไรเราไม่มีเลยนะฮะณส่วนนั้นก็เดี๋ยวรอทีเดียวครับ ใกล้ละใกล้จะอัพแล้วแหละนะครับ แต่นี่จะนาน อยู่ในร้านค้าเรา เครื่องหยอดเหรียญอันนี้ครับรอแรง6เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ารอแรง6ใช่ไหม เราก็ต้องเล่นก่อนดิ มันต้องมี challenge ให้เล่นก่อน โอ้โห งั้นก็อย่าเพิ่งอัพครับเรามาอัพไอ้พวกนี้แทนแล้วกัน ไอ้พวกนี้ก็แรง6เหมือนกันเหรอ ซักพวกผ้าห่มอะไรเงี้ย ไอ้ที่ผมซื้อก็คือเครื่องนี้ใช่ไหมเครื่องมาตรฐานครับ2015 NG 2015ครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ เครื่องแบบอื่นไม่มีแล้วเครื่องซักธรรมดา พวกนี้ก็มีแค่แรง6อ่ะ เนี่ยอันนี้ต้องรออัปเดตอีก โอเคประมาณนี้แหละอย่าเพิ่งอะไรมากมาย เดี๋ยวไม่งั้นเราอาจจะต้องเก็บตังค์ อัพพนักงานใช่พนักงานดิ เครื่องอะผมว่ามันน่าจะพออยู่แต่พนักงานเราอาจจะไม่พอ เดี๋ยวต้องให้เร็วกว่านี้ครับ เร็วกว่านี้และเร็วกว่านี้ หมดยังอันนี้หมดแล้วครับ3ตะกร้าแล้วรีบเคลียร์เลยอันนี้สักกี่วิอ่ะ ก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกันแหละผมว่า ประมาณ15วิหรือ14วิเงี้ย ได้แล้วรีบเลย งั้นเดี๋ยว มาดูพนักงานก่อนครับ มีอะไรให้อัปเกรดน่าจะพวกความเร็ว ถ้า special นี่ผมว่าน่าจะเอาไว้ก่อนหรือเปล่า อันนี้ max level อันนี้แคชเชียร์ที่ ช่วยให้เราขายมินิมาร์ทได้ด้วยนี่หว่า อันนี้ก็ Delivery เหมือนกันครับ พนักงาน ซักผ้าอันนี้ก็พนักงานรีดเหรอ เรามาอัพในโซนนี้ดีกว่า 2,600 เหรอ อยากได้รถใหม่ครับเลเวล 4โอเคตอนนี้ร้านน่าจะปิดแล้ว เอ้า อ๋อเดี๋ยว รอออเดอร์เราอีก เกือบผมปิดร้านรอแล้ว ไม่เป็นไรครับทำความสะอาดรอแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูของเราดีกว่าครับ ถุงผ้า แล้วก็ไอ้ผ้าเช็ดหน้าครับ เอ้าขวดนี้ขายไม่ออกเลยวะ <laughs> เฮ้ย ไม่มีใครนิยมกันแล้วด้วย โอเค เดลิเวอรี่ลงมานะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปจัดพรุ่งนี้ต่อแล้วกันนะครับ เช้าวันต่อมาครับ ไม่มี challenge อะไรเพิ่มเติม ได้มา 1,300 เหรอ มันเยอะ <laughs> เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งไง <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเปิดร้านไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น คือเราอยาก เร่งรีบอัปเกรดแรงเรา จ่ายบิลก่อนครับแล้วก็มาดูส่วนพนักงานดีกว่า อันไหนที่เพิ่มความเร็วได้ก็เพิ่มไปครับ นี่ ไม่ต้องไปให้ถึงร้านนะครับ <laughs> ไอ้สักขนาดนี้ พาติด เดี๋ยวผมดู อ๋อโอเคนี้ไม่ต้องบอกทางครับ Delivery เราโอ้โหคนเต็ม ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะคือตอนนี้ผมวุ่นอยู่กับการจัดของอยู่ <laughs> จัดของจัดราคาก่อน อันนี้โอเคได้อยู่ครับ อันนี้ขาย 5.5 4.6 โอเค ฝั่งนี้กัน โอ้หมดเยอะเลยฝั่งนี้ จัดของอยู่พี่ใจเย็นๆรีบซื้อไปเร็ว เอ้าโอ้โหคนต่อคิวเยอะว่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งครับ โอ้คนทำเสื้อก็ไปทำอยู่ ร้านนี้หมด เช็คราคาด่วนๆครับ เฮ้ยราคายังพอได้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยน วันนี้ราคาเพิ่ม ไปนะฮะ เดี๋ยวไปทำเสื้อเขาก่อน <laughs> น่าจะมาเยอะแล้วโอ้โห เอาสีเหลืองก่อนเหลือง S รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงเดี๋ยวนะพูดถึงเรื่อง ไอ้เครื่องทำเสื้อผมว่า เราต้องอัปเกรดแล้วแหละนะผมว่ารู้สึกมันจะอัปเกรดได้แล้ว แต่ประเด็นคือที่ว่าเรามีตังค์พอหรือเปล่า level up ครับ เฮ้ย rank เราก็จะได้มาแล้วครับ rank challenge โอเคเดี๋ยว อันไหนที่มันหมดเดี๋ยวผมไปขายก่อน เปลืองช่องมากครับ โอเคสองอย่างนี้ไม่หมดอันไหนหมดในนี้บ้างวะเนี่ย ลงมาลงมา อันนี้ยังไม่หมดอันนี้ยังไม่หมด อ้าวไม่หมดสักอันเลยนี่ว่า ตามไอ้นี่เหรอ หรือกล่องนี้หมด เอาไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวกล่องนี้ ไม่หมดสักอันเลย อ้าวหมดพอดีครับ ไล่ของไล่เช็คของวางของขายให้หมด อันนี้มา เอาละหมดแล้ว เอาไปขายไปขาย คือไม่อยากทิ้งแล้วเสียดาย แค่ 0.1 ก็มีค่า ติดตั้งก่อนเดี๋ยวฝั่งนี้เสื้อติดโอเคใครมาทิ้งไว้ไม่รู้ เป็นภาระเราจัด มาแล้วครับมาแล้ว คนข้างหลังนะหยิบหยิบไม่โดนเอาละ level rank เรา up แล้วแล้วก็ นี่คือ challenge rank อีกโอ้โห อีกยาวไกลผมว่า <laughs> นี่กี่วันวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันมีอ๋อมีทิปครับแล้วก็มี ซักผ้าเฮ้ยออเดอร์15ออเดอร์เลยเหรอ อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ15ออเดอร์ ตอนนั้นมันต้อง10ออเดอร์นู่น จิบจิบ แต่เราต้องรีบเร่งไง <laughs> โอเคผ้าติดอันไหน อันนี้ติดโอเค เฮ้ยติดเยอะขนาดนั้นเลย โห4ชิ้นครับหนอนเนาะ มีของ โอเคไม่มีของหมดครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว รอนานไหมครับ เสื้อก็ต้องทำไปพี่ เฮ้ยผ้ามีขนผ้ามีขน รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเพิ่งเคลียร์เสร็จ ไอ้ก็รีบ เร็วเกินโอเคเอาเหลือนิดนึง เคลียร์เสร็จครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูไอ้เครื่องนี้กัน เผื่อได้ใช้งานครับ830จัดมาเลยครับไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น นี่ เครื่องทำเสื้อแบบใหม่ แล้วก็สั่ง เอ้ยสามารถอัปเกรดเป็นเลเวล4ได้อีกครับ เอา ไอ้หมึกมา ปิด4ครับราคาแพงซะด้วย เฮ้ยเอ้าได้ออเดอร์อีก1ออเดอร์ครับ มา พนักงานเราเร็วขึ้นนะฮะ มาเลยครับ เอามีหมาหน้าบ้านโอเค มันอาจจะเป็นเพราะไอ้เครื่องซักกับไอ้ เครื่อง อบเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าเครื่องซักไอ้พวกเนี้ย ไอ้เสื้อผ้าที่เขาเอามาให้เราก็คือมันซักเครื่องธรรมดานะครับ มันอาจจะเป็น เพราะพวกนี้ก็ได้ อย่างเร็วอะ เอาเครื่องพังอีก วุ่นเลยวุ่นเลย ซ้ายขวาซ้ายโอเค ไปเคลียร์จบครับ เฮ้ยผมลืมไปดูไอ้นี่ หมึกพิ้นสี มานะครับมาแล้ว ดูเครื่องใหม่กัน โอ้ รู้สึกมันจะจุสีได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องแบบ มัวเสียเวลาที่จะต้องไปเติมบ่อยครับก็ ซื้อเพิ่มเลยเมื่อกี้เรามี7ไม่12ใช่ไหม ซื้อ5เพิ่มหนึ่งอันโอเค รถเราก็เร็วซะเหลือเกินนะฮะ โอ้4ตะกร้าเลย เมาเด้อเมาเด้อ เยอะนะเฮ้ย เฮ้ยขนช่วยเขาก่อน รู้สึกเขาจะไม่มาเอาหรอก มาลองดูครับ14วิ เร็วจัด แล้วเครื่องข้างบนมาเท่าไหร่30ฮะครึ่งต่อครึ่งอะ เร็วจัด พี่คนสุดท้ายอย่าทิ้งอะไรไว้เด้อ ไปตัวเปล่านะ <laughs> เอาไปให้หมดนะอย่าทิ้งอะไรไว้ โอเคขายไปครับ ไปเอาไปใส่ไว้ก่อน ถึงไม่มีลูกค้าเราก็ใส่ครับ นี่จุไว้เลย12แบบเต็มๆอ๋อเมื่อกี้7นี่5ก็เป็น12ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้านะ ซื้อมาอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย ผมลืมเช็ค ของพวกนี้แฮะ ชิบหายลืมเช็คราคา ขาดทุนเลยวันนี้ <laughs> โอเคฝั่งนี้ น้ำหมด หมดทุกขวดแล้วครับพร้อมเอาไปขาย ของนี้ล่ะ ถุงผ้าหมด เฮ้ยนี่มันราคาถูกเหรออ๋อโอเค ลูกค้าน่าจะไม่มีของซื้อก็เลยมาเดินมาซื้อพรุ่งนี้แทน ของในร้านจะหมดไง โอเคนี้พร้อมขายออก อันนี้หมดหรือเปล่าโอ้หมด เต็ม โอเคเต็มครับ ขายไป กำไรอีกเหนาะไอ้ติ๊บกับไอ้พวกเครื่องหยอดเหรียญหรือมินิมาร์ทหรือทำเสื้อไอ้นะแป๊บๆนะฮะ แต่ไอ้ออเดอร์เราดิโอ้โหน่าจะแบบรอนานอะ15ใช่ไหมว่าน่าจะประมาณ10วันหรือเปล่า ถ้าอยากให้ดีเราต้องนี่ครับ อัปเกรดแต่ประเด็นคือที่ว่าตังค์ยังไม่พอ <laughs> จะไปกู้ยืมมันก็ไม่ได้ดิเรายังติดหนี้เขาอยู่นะครับ เขายังสอดส่องเราอยู่เลย โอเคออเดอร์มาแล้วครับ ไปนอนวันนี้รู้สึกจะขาดทุนนะได้889 บาท เอาละก็ตอนนี้ challenge เราก็ได้ออเดอร์มา2ครับ ขาดอีก13 <laughs> ก็น่าจะได้อีกหลายวันนะครับกว่าจะครบเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวไว้มาต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้อาจจะต้องขอไลฟ์เพื่อนี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ